สวัสดีครับเลาะเลยลุยเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ เช้ามานะครับ หมอกก็จะเริ่มเยอะแล้วนะครับ หมอกลงเต็มเลยนะครับ มองแทบไม่เห็นหนทางเลย นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ฝนที่ตกไป นะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้อาจจะเป็นฝนสุดท้ายก็ได้ของปีนี้นะครับ ฉะนั้นสำหรับคนที่ชอบบอนสีนะครับ ก็ จะเจอปัญหาก็คือถ้าเราปลูกบอนสีในช่วงนี้นะครับ ก็จะทำให้บอนเราเจริญเติบโตช้านะครับ ท่านผู้ชม เพราะว่าตามปกติแล้วในช่วงของฤดู หนาวเนี่ยนะครับบอนสีจะลงหัวนะครับ จะลงหัวนะครับ แล้วก็ใบก็จะค่อยๆโรยไปนะครับ แล้วก็จะไปลงหัวแล้วช่วงฤดูฝนมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ วัฏจักรชีวิตของบอนสีนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเรารดน้ำนะครับ เราให้น้ำประจำอยู่อย่างเงี้ยก็ บอนสีเราก็จะเจริญเติบโตได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ดีเท่าที่ควรเหมือน สภาพอากาศตามฤดูฝนนะครับ สำหรับเราที่ปลูกบอนสีแบบบ้านๆนะครับ แบบชาวบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็ต้อง เข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำใจนะครับ อย่าใจร้อนว่า บอนเราทำไมเติบโตช้า เจริญเติบโตช้าทำไมไม่โตสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพราะว่าสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันไม่ได้ เหมาะสำหรับ บอนสีนะครับที่เรา จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นอกจากคนที่มีโรงเรือนเท่านั้นนะครับ หรือว่ามีตู้อบนะครับ ที่เขาจะเก็บบอนไว้นะครับ ควบคุมอุณหภูมินะครับ แต่ว่าการปลูกบอนแบบนั้นนะครับ ปลูกบอนสีแบบนั้น นะครับ ต้นก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ท่านผู้ชมต้นก็จะอ่อนแอ นะครับ ต้นก็จะอ่อนแอทำให้ คนที่ซื้อไปปลูกต่อเนี่ยนะครับ ที่ไม่มีโรงเรือนหรือว่าไม่มี ตู้อบอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้บอนที่สุขภาพไม่ดีนะครับ ก็คือไม่ค่อยทนนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้บอนแบบนี้นะครับที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยมันก็จะทนนะครับ มันจะทนต่อสภาพแวดล้อมนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับคือบอนที่ แอดเองได้ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ นี่ ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ซีเรียสโตเร็วโตช้า เราก็ทำรอได้นะครับ นี่มาดูต้นนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง นี่แหละครับคือสภาพใบที่ เริ่มโรยแล้วนะเริ่มแก่แล้วนะครับ สีมันก็จะซีดลงแบบนี้แหละนะครับนี่ นะครับคือสภาพใบ ที่พอบอนสีเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ มันก็จะเป็นใบแบบนี้แหละนะครับทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ใบในส่วนนี้นี่นะครับ ก็เริ่มเหี่ยวเห็นไหมครับ ก้านก็เริ่มเหี่ยวอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนหัวมันก็จะไปเจริญเติบโตอยู่ที่หัวนะครับ เป็นหัวที่แก่แล้วสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็คือ หลอดใหม่ที่แทงขึ้นมาในช่วงฤดูหนาวก็อาจจะน้อยนะครับ หน่อที่เกิดมาก็อาจจะน้อยนะครับ อันนี้ก็คือเราปลูกแบบธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้เข้าตู้อบนะครับ ถ้าเรานำเข้าตู้อบนะครับ เราก็ตัดใบพวกนี้ทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ แตกกอออกมาใหม่นะครับ ในสภาพที่ถ้าเราควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับ การเจริญเติบโตได้ดีของบอนนะครับ อันนี้ก็คือ นำเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาเล่าให้กับ FC ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็ เนื่องจากที่บอนเจริญเติบโตช้านะครับ ก็อาจจะส่งผลให้นะครับ อาจส่งผลให้ราคาบอนอาจจะสูงขึ้นอีกก็ได้นะครับ เพราะว่า บอนจะหายากนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ คือบอนสีจะหายาก เพราะว่ามันเจริญเติบโตช้า แล้วก็ปลูกเจริญเติบโตช้า นะครับ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ฉะนั้นนะครับ ใครที่ ต้องการปลูกบอนสีในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ก็อาจจะได้ซื้อบอนที่ ราคา ค่อนข้างจะสูงขึ้นนะครับ